สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีพับเหรียญโปรยทานแบบง่ายๆค่ะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2จำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 36 เซนติเมตรนะคะ วันนี้เราใช้สีชมพู 2 เส้น สีขาว 2 เส้นค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้ หลังจากนั้นเรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ แล้ววัดลงไปที่ความยาว 8 เซนติเมตรครึ่งค่ะ วางลงไปนะคะเนี่ยค่ะ พับลงไป เสร็จแล้วให้วางลงไปค่ะ จับตรงรอยพับมาค่ะ เส้นที่ 1 เป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ จับเส้นที่ 2 ขึ้นมานะคะ ของเส้นที่ 1 ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ จับเส้นที่ 3 ขึ้นมาค่ะ คล้องเส้นที่ 2 ค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือสอดผ่านเส้นที่ 1 มาค่ะ กางเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายเนี่ยให้กว้างๆนะคะ รวบปลายหางของเส้นที่ 3 ใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ จากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ จากข้างล่างให้พับขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายมือสอดผ่านมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ จากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ จากทางซ้ายสอดผ่านมาทางขวาค่ะ บีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านค่ะ เริ่มจากเส้นนี้ค่ะ เส้นสีขาว พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นเราจะชี้ออกมาทางด้านซ้าย ให้เราดึงออกมาค่ะ ต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ เส้นสีชมพู จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกไปทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ ต่อมาก็คือเส้นนี้เส้นสีขาวจับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นมาค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวานะคะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นนี้ค่ะ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ เส้นสีขาว เราพับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นเราชี้ออกมาทางด้านซ้ายเราดึงออกมานะคะ ครบแล้วทั้งหมด4เส้นค่ะ ขั้นตอนต่อมาเริ่มจากเส้นนี้เส้นสีชมพูเอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ เส้นสีชมพูที่เราทำให้พับขึ้นไปแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นวนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นนะคะ ขึ้นมาค่ะ สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นแล้วดึงขึ้นไปค่ะ ดึงให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมา สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีชมพูหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสีขาวค่ะเส้นที่สองเอาเส้นสีชมพูนี้หลบมา จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมาสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้น แล้วดึงขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วให้นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานที่กลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีชมพูนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างดึงออกมาค่ะ ต่อมาค่ะเส้นสีชมพูเอาสีขาวนี้หลบมาค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะเนี่ยค่ะ หลังจากนั้นให้วนกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นขึ้นมา สอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้นแล้วดึงขึ้นไปค่ะ นำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีชมพูหรือใต้ล่างเส้นสีขาวนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมานะคะด้านล่างดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายค่ะเส้นที่เราจะทำเส้นสุดท้ายคือเส้นนี้ค่ะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ วนปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ นำปลายริบบิ้นสอดเข้าไปตรงกลางของวงกลมของเส้น หลังจากนั้นให้ดึงขึ้นไปค่ะ เสร็จแล้วนำปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เส้นสีขาวที่เราทำชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานนะคะ หรือใต้ล่างกลีบดอกสีชมพูค่ะ นี่ค่ะ สอดไปตามเส้นสีขาว หรือใต้ล่างเส้น หรือใต้ล่างกลีบดอกสีชมพู สอดมาแล้วปลายริบบิ้นจะมาโผล่ตรงกลีบดอกสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะดึงให้ใช้นิ้วทางด้านซ้ายกดที่กลีบดอกสีขาวไว้ก่อนค่ะ กดไว้นะคะ แล้วเราก็ดึงปลายริบบิ้นขึ้นไป นี่ค่ะ ขอบของริบบิ้นนะคะ ให้เสมอกับฐานด้านล่างค่ะ นี่นะคะ ต่อมาเป็นเส้นสีชมพู เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเราให้เรานำขึ้นมา สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ หรือตามเส้นสีชมพูไปเลยนะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ ก่อนดึงก็กดที่กลีบดอกสีชมพูไว้นะคะ นี่ค่ะ กดไว้แล้วดึงขึ้นไป ขอบของริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ ต่อมาเส้นสีขาว เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำกลับขึ้นมา สอดลงไปนะคะที่ฐานตามเส้นสีขาวไปหรือว่าใต้ล่างกลีบดอกสีชมพูค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมาแล้ว ก่อนดึงกดที่กลีบดอกสีขาวไว้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบริบบิ้นให้เหลือไว้ประมาณนี้นะคะ เส้นต่อมาเส้นสีชมพู เส้นริบบิ้นที่ชี้เข้าหาตัวเรา ให้นำปลายริบบิ้นขึ้นมาค่ะ สอดลงไปนะคะ ตามเส้นสีชมพูหรือใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกกลีบดอกสีชมพู ก่อนจะดึงกดที่กลีบดอกไว้ค่ะ แล้วดึงค่ะ ด้านหลังจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมา เริ่มจากเส้นสีขาวนะคะ เราพับเส้นริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ เราพับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวาค่ะ หลังจากนั้นให้ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ มันจะเป็นกลีบดอกแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วให้สอดลงไปนะคะ ที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีชมพูนี่ค่ะ นี่ค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกนี่ดึงออกมาค่ะ นี่ค่ะ หนึ่งกลีบได้แล้วนะคะ ต่อมาเป็นกลีบที่สอง เราทำจากเส้นสีชมพู เราก็พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นเราชี้ไปทางขวามือ หลังจากนั้นให้เราม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ เสร็จแล้วให้สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ ปลายริบบิ้นทะลุออกมานี่ค่ะ นี่ค่ะ ดึงออกมานะคะ ปลายริบบิ้น ต่อมาเป็นกลีบดอกที่สามค่ะ กลีบดอกสีเส้นสีขาวค่ะ พับเส้นริบบิ้นนะคะ ให้ปลายริบบิ้นชี้ไปทางขวามือ หลังจากนั้นม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเส้นสุดท้ายค่ะ ปลายริบบิ้นนะคะ ให้พับเส้นริบบิ้นนะคะ ไปทางขวามือค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างกลีบดอกสีขาวค่ะ สีขาวนะคะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้ตัดปลายริบบิ้นนะคะ นี่ค่ะ ให้ครบทั้ง 4 ด้านเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ